เที่ยวชัยภูมิสุขใจเที่ยวได้ทุกฤดู สวัสดีครับวันนี้ Freedom World เราพาทุกท่านมาที่งาน Festival ออนซอนจังหวัดชัยภูมินะครับณหอจังหวัดชัยภูมินั่นเองนะครับ
ไปดูในงานกันไป นี่ครับบรรยากาศภายในหน้างานนะ ดูได้มีของเทศบาลนะครับจะจัดตรงบูธตรงนี้นะครับ
5 บาทนะครับ
อันนี้คือเป็นสกรีนเองเหรอ
ครับค่ะ ถ้าสนใจอยากได้เป็นรูปตัวเองก็ได้นะคะเดี๋ยวทำให้ นักเรียนวาดด้วยค่ะ
ต้องใช้กระดาษหรือสติ๊กเกอร์พิเศษไหมคุณจำ
ใช้กระดาษธรรมดานี่แหละครับ
หมายความว่าถ้าหากว่าเรามีกระดาษที่มีภาพ ก็เอามาได้เลย
ตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นตรงหน้าเวทีนะครับ โดยภายในงานนะครับจะมีการแสดงต่างๆ มากมายของเด็กนักศึกษานะครับ มาโชว์ให้นักท่องเที่ยวได้มาดูหน้าเวทีได้ชมกันเลยครับ
เพราะฉะนั้นเมืองแห่งนี้ต่อไปอนาคตก็จะเป็นเมืองแห่งความสุขของคนชัยภูมิใช่ไหมครับ ถ้าอยากได้ปรบมือให้หน่อยครับ ผมก็ขอเป็นตัวแทนของ ผู้บริหารท่านสมาชิกสภาเทศบาล ท่านแขกผู้มีเกียรติ ท่านผอ. ในส่วนของเทศบาลทั้งหมด รวมถึงท่านประธานชุมชนกรรมการชนและพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่นั่งอยู่ตรงนี้ผมขอเป็นตัวแทนในการเปิดงานครั้งนี้ โปรดรับชมความสนุกสนานต่อไปครับผมครับ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านคงจะมีความสุขกับงาน Festival ออนซอนชัยภูมินะครับ สัญญามค่ำคืน สนุกคลึกครื้นขึ้นไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
นี่ก็คือบทสรุปว่านะคะ ผู้ได้ก็ได้กินจนอิ่มนะคะ ผู้บ่ได้ก็ให้เอาซุ่มมางุ้มหัว เพื่อที่เอาของที่เขาเอามาทานไว้จังได้กินนะคะ สดชัยภูมิ
นี่นะครับก็คือการแสดงผีสุ่มนะครับ บ้านเซี่ยวน้อยนะครับตำบลบ้านเล่านั่นเองนะครับ ผมดูลีลาการเต้นนะครับโอ้โหเป็นประเพณีพื้นบ้านที่น่าสนใจมากเลยครับ เราก็จะไปดูการแสดงที่คนไม่ค่อยจะรู้จักเท่าไหร่นะครับผม นี่นะครับขนาดผู้ชมมาดูยังเต้นตามเลยนะครับผม
9 10 11 กันยานะคะ เชิญนะคะ เชิญทุกท่านไปดูประเพณีพื้นบ้านไปเพื่อประเพณีท้องถิ่น ที่หาดูไม่ได้เลยค่ะในโลกนี้มีอยู่ที่เซี่ยวน้อยวัดสมศรีที่เดียวนะคะในประเทศไทยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวดๆค่ะจะมีสปอตไลท์สองดวงอยู่บนเวทีท่านก็จะเห็นความสว่างของพวกเราทั้งสองคน
รายการต่อไปลองปิ๊ก
ค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ
ครับ
สาวสำน้อยหนูรอนานแล้วนะคะ สาวสำน้อยวันนี้จะมาบัตรสโลปให้ดูสาวสำน้อยของหนูมีแต่คนออตอแอแตะนะคะสำน้อยอีก10 ปี 20 ปีก็จะถึง100นะคะ
เชื่อไหมลองปิ๊กว่าพอป้าอ๋อยและทีมงานได้ทราบว่าเทศบาลจะให้มีการแสดงว้ายแล้วจองก่อนไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
จองก่อนอาจารย์กิษณาอาจารย์กิษณาเอา
อ๋อ
มัดจำเอามัดจำไปก่อนเอามัดจำไปก่อน
หนูรู้แล้ววันนั้นที่เจอกันที่ปางกูไม่ได้สวยขนาดนี้นะคะก็สวยแล้ววันนี้ยังสวย
ปรบมือต้อนรับทีมชมรมบาสโลบอาวุโสเทศบาลเมืองชัยภูมิ
นี่
และนี่นะครับก็คือการแสดงของชมรมผู้สูงอายุนั่นเองนะครับจะมีการโชว์ลีลาการไล่ลำนะครับ อายุไม่ใช่ปัญหาเลยครับผม ต่อจากนั้นนะครับก็คือการแสดงของโรงเรียนเทศบาล1นั่นเองนะครับผม
ลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลสุคนเด้อลูกเด้อ
ต่อจากนั้นนะครับเราก็จะมาแดนครับกับการเต้น cover dance นะครับจากโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลนั่นเองนะครับเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เอานะครับเรามาดูบรรยากาศรอบๆข้างเวทีกันนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับโอ้โหโต๊ะเต็มเลยครับผมและหลังจากตรงนั้นนะครับก็จะมีหนังกลางแปลงนั่นเองครับผู้คนจะมาดูกันเยอะแยะมากเลยครับ นี่ครับมาดูบรรยากาศกัน คือวันนั้นคนเยอะมากเลยครับผม
ไอ้ใบไม้นี่ก็หล่นจังเลยไม่สงสารหลวงพ่อหรือไงเนี่ย ฝั่งนี้ด้วยครับหลวงพ่อ
ใครไม่ทำอย่างนี้แสดงว่าไม่ใช่หมอแคน นะคะ ตอนนี้วงหมอแคนจากโรงเรียนเทศบาล4
อมรศักดิ์เพียรชัยอุทิศ
ท่านผอ.อาทิตย์สาธามะคองกันแท้
ไผ ว่าเมืองอีสานเศร้า เศร้าเศร้าอย่ามาว่า เสียงพิณแคนดังก้องฟ้า มันสิเศร้าได้จังใด ละจังว่าเปิดผ้าม่านกลาง แจ้งสว่างสิในตา ละบ่าวอีสานมาหา ละบ่าวชัยภูมิมาหา อย่าลีลาหลายเด้อน้อง อย่าท่าทางหลายเด้อน้อง
มา พี่มา น้องจะพาเที่ยวเมืองอีสานที่ราบสูงดินแดนแสนงามประตูอีสานมาเมืองยาโมเมืองใหญ่โตนครราชสีมา เขาพนมรุ้งงามตาเชิญท่านมาเที่ยวบุรีรัมย์ช้างใหญ่สุรินทร์ถิ่นงามแวะเยี่ยมยามทุเรียนสีเกตไปสุดเขตอุบลแห่เที่ยว
นี่นะครับน้องๆก็ร้องเพลงได้ไพเราะมากครับ ต่อด้วยการแสดงถัดไปเลยนะครับผม ยาวไปครับยาวไปนี่นะครับเพลงไพเราะมากครับ ออนซอนอีหลีครับออนซอนอีหลี
สร้างความสุขความอภิรมย์สำราญให้กับทุกท่านตลอดไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และช่วงท้ายนะครับก็จะเป็นวงดนตรีสตริงนะครับจากโรงเรียนสตรีชัยภูมินั่นเองนะครับผม
พวกเรา
เรามาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ตัวแทนจากโรงเรียนสตรีชัยภูมิ วันนี้จะมามอบ ความสุขให้ทุกคนที่อยู่ในงานนี้นะคะ
เลยนะครับก็จะมีแดนเซอร์ออกมาเต้นนะครับผม ก็ม่วนไปนำกันเด้อ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นป้ายนะครับที่คนสามารถเข้ามาถ่ายรูปนะครับผมเช็คอินได้เลย
นี่นะครับเทศกาลในงานนะครับ ดูกันเลย นี่ก็เป็นหอชัยภูมินะครับผม นี่ เยี่ยมเลย จะเป็น หนังกลางแปลงนะครับฝั่งนู้นเป็นหนังกลางแปลงอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ที่เราไปถ่ายมาเมื่อกี้นี่แหละ สวยๆทั้งนั้น ตรงข้างหน้าก็จะเป็น เวทีนะครับเวที ตรงข้างหน้าก็จะเป็นเวทีด้วยเดี๋ยวเราไปดูตลาดกันว่ามันเป็นยังไงเนาะไปตามผมมาแล้วเราจะกลับกันละไป แต่วันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะมีอีกวันหนึ่งนะครับผมมีทุกศุกร์เสาร์แล้วเดือนหน้าก็จะมีอีกเหมือนกันครับแต่ละเดือนจะมีทุกศุกร์เสาร์กับปลายเดือนอย่างเงี้ยครับ เป็นกิจกรรมที่สามารถแบบว่า มาติดตามกันได้นะครับ ไปตามมา
นอกจากนั้นนะครับภายในงานนะครับก็จะมีของมาขายต่างๆ มากมายนะครับ ทั้งของกินของใช้แล้วก็เป็นเสื้อผ้านะครับผมดูครับโอ้ยน่ากินมากครับผม หิวเลยครับ แต่ละอย่างนะครับ ผู้คนก็มาเยอะแยะเลยครับ ยังไงนะครับก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้กับ Freedom World ของผมด้วยนะครับ ยังไงนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามชม คลิปต่อไปนะครับ ว่าเราจะไปติดตามอะไรต่อนะครับ ไปสัมภาษณ์หรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ละตอนนี้แล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ โอเคครับบ๊ายบายนะครับผม